สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจะมาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ กับ Suzuki Swift นะคะ ตัว GL ปี 2019 นะคะ ราคา 379,000 บาทนะคะ ออกรถ0 บาทเลยนะคะสำหรับแฟนเพจของเรานะคะ มีสลิปย้อนหลัง 4 เดือนนะคะ ไม่ต้องแนบ statement นะคะ ออกรถง่ายๆนะคะ อนุมัติไวภายใน 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ขอแค่เอกสารครบนะคะ คันนี้นะคะแต่งกระจังหน้าเป็นตัว GLX นะคะ แล้วก็ลงแม็กแต่งซิ่งนะคะ ยางปีใหม่ให้นะคะ มีชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ภายในสวยมากนะคะรถใช้งานแค่ปีเดียวนะคะ วิ่งแค่ 25,000 โลนะคะ ผ่อนถูกนะคะน้องป้ายแดงเลยนะคะ book service ครบนะคะ จอเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ 10 นิ้วเลยนะคะ ขับประหยัดน้ำมันนะคะหนีปัญหารถติดในเมืองกรุงได้สบายๆเลยนะคะ รถสวยนะคะ สีบางเดิมเลยนะคะ ไม่มีชนเลยนะคะ น้องให้ดูโครงสร้างนะคะ ไม่มีเคลียร์สีนะคะ ล้างตั้งจอดเลยนะคะคันนี้ ตะเข็บนะคะ ห้องเครื่องใหม่เอี่ยมเลยนะคะ เนียนกริบเลยนะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ ตรวจเช็คช่วงล่างเบรกคลัตช์นะคะ รับประกันแบตเตอรี่ให้ 3 เดือนเลยนะคะ รถเดิมๆเลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับมายื่นเอกสารกันได้เลยนะคะ รับประกันหลังการขาย 90 วันมีให้พี่ๆด้วยนะคะ แต่งหล่อๆเลยนะคะ รถปี 2019 ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,400 นะคะ สีเทานะคะ สีบางเดิม ไม่มีเคลียร์สีนะคะ คันนี้เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ เอกสารครบอนุมัติไวภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆสำหรับวันนี้น้องต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ